พิมพ์ขอโทษนะที่มาช้า
อ๋อ
นัดเรานานไหมคะ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอก นัดรอพิมพ์ได้เสมอ พิมพ์มีเรื่องอะไรไม่สบายใจเหรอ
น่ารักพิมพ์มาก
รักซี่รักมากด้วย พิมพ์ถามทำไมเหรอ หืม
พิมพ์สงสารนัทค่ะ ถ้าพิมพ์พูดออกไปนัทจะต้องเสียใจ หากพิมพ์พูดอะไรบางอย่างลงไปในวันนี้ แต่ถ้าพิมพ์ไม่พูด ก็เหมือนพิมพ์โกหกนัทอยู่ตลอดเวลา นัท ลืมพิมพ์ซะเถอะนะคะ ลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างเรา พิมพ์ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกเลย ถ้าคืนให้มันเป็นอยู่อย่างนี้ เราคงจะเลิกจากกันได้ยาก พิมพ์ต้องการเลิกกันนัทค่ะ
พิมพ์ล้อผมเล่นใช่ไหม
พิมพ์มีคนรักแล้วค่ะ แล้วเขารักพิมพ์มากด้วย พิมไม่มีอะไรจะพูดกับนัท พิมกลับก่อนนะคะ
พิมพ์ พิมพ์ บอกผมได้ไหมมันเกิดอะไรขึ้นระหว่างเราอ่ะ พิมพ์ไม่เคยบอกเรื่องนี้ผมรู้มาก่อนเลย ผมไม่เคยคิดเลยว่าเรื่องของเราจะจบลงอย่างนี้ พิมพ์ทำอะไรลงไปทำไมไม่คิดถึงจิตใจของผมบ้างเลย ผมไม่มีความหมายสำหรับพิมพ์แล้วใช่ไหม
นัดฟังนะ ฟังนะคะ ความรัก ไม่จำเป็นต้องลงเอยด้วยการแต่งงานหรืออยู่ด้วยกันเสมอไปหรอกค่ะ มันอาจจะเกิดขึ้นจากอารมณ์ชั่ววูบหนึ่งเท่านั้นก็ได้ พี่ไม่ได้คิดจริงจังอะไรกับมัน
พิมพ์ ผมไม่อยากเชื่อเลยว่าพิมพ์จะพูดกับผมอย่างนี้ คุณมองผมผิดไปแล้ว คุณพูดออกมาอย่างนี้แสดงว่าคุณไม่คิดจริงจังกับใคร จะรักกับใครก็ได้ จะนอนกับใครก็ได้ พิมพ์เป็นคนอย่างนั้นใช่ไหม
นัท นัทไม่มีสิทธิ์มาว่าพิมพ์อย่างนี้นะ
ใช่ ผมมันไม่มีสิทธิ์ ผมมันเป็นเพียงแค่ผู้ชายคนหนึ่งที่คอยบำบัดความใคร่คุณเท่านั้นใช่ไหม ไม่ ไม่
อ๋อ พี่พี่มาแล้วเหรอฮะ
ขอบใจมากนะใบ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ น้องพลอยบ่นถึงพี่จนหลับไปเลย อ่ะ ไม่ไหว ไปแล้วพี่
นัท พิมพ์ขอโทษนะ
พิมพ์ไม่จำเป็นต้องกลับมาขอโทษผมหรอก
นัท พิมพ์รู้ตัวว่าทำให้นัทเสียใจ พิมพ์ผิดเอง ที่ไม่บอกเรื่องนี้ให้นัทรู้มาก่อน แต่จะให้พิมพ์ทำยังไงล่ะคะ ในเมื่อพิมพ์รู้ตัว ว่าพิมพ์ลืมนัทไม่ได้
พิมพ์ พิมพ์รักนัทใช่ไหม
นัท แม้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เรายังเป็นเพื่อนกันอยู่กันใช่ไหม
ผมคงทำอย่างนั้นไม่ได้ เพราะ เพราะผมรักพิมพ์มาก
พิมพ์เข้าใจ เข้าใจความรู้สึกของนัทดี แต่พิมพ์ พิมพ์จะไม่ ทำให้พ่อ และพี่การผิดหวังไปได้ พี่การกับพิมพ์ รักกันมานานแล้วค่ะ คุณพ่อตั้งใจจะให้เราแต่งงานกัน แต่เมื่อพิมพ์มาเจอนัท พิมพ์ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกัน
พิมพ์กลับไปเถอะ แล้วทำในสิ่งที่คิดว่าเหมาะสมสำหรับพิมพ์
คุณพ่อ
พลอย
น้าพิมพ์ไม่มาหาพลอยแล้วใช่ไหมคะ น้าพิมพ์ไม่รักพลอยแล้วใช่ไหมคะ
น้าพิมพ์จะไม่มาหาเราอีกแล้ว พลอยรักพ่อ อยู่กับพ่อเหมือนเดิมได้ไหม
ได้สิคะ แต่พลอยรักนะพิมพ์นี่คะคุณพ่อ
แล้วพลอยรักพ่อไหมลูก
รักสิคะ
งั้นพลอยไม่ต้องพูดถึงน้าพิมพ์อีกนะลูก
ค่ะคุณพ่อ
อากาศที่นี่สบายดีนะ เราไม่น่ารีบกลับวันนี้เลย พี่ว่าหลังจากเราแต่งงานแล้ว เราน่าจะมากันใหม่นะ หรือพิมพ์ว่าไงจ๊ะ พี่ไม่ได้ฟังพี่พูดเลยเหรอ
ฟังค่ะ พี่การคะดูพ่อลูกคู่นั้นสิคะน่ารักดีนะคะ
เรียบร้อยหรือยังลูกพ่อจะไปแล้วนะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
พลอยจะเอาฮิปโปไปทำไมลูก
คุณพ่อขาขอพลอยไปหาน้าพิมพ์ได้ไหมคะ
พลอยจะไปทำไมอีกล่ะลูก
พลอยอยากเอาตุ๊กตาฮิปโปตัวใหญ่ไปคืนให้น้าพิมพ์เขา
ไม่จำเป็นต้องไปคืนก็ได้นี่ลูก
แหมก็พลอยอยากไปหาน้าพิมพ์นี่คะ คะขอพลอยไปเป็นครั้งสุดท้าย
พิมพ์เป็นอะไรเลยจ้ะ ตลอดทางที่เรานั่งรถมาด้วยกัน พิมพ์ไม่พูดกับพี่เลย
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ พิมพ์คงเหนื่อย
พี่ว่าพิมพ์จะต้องมีอะไรในใจที่ปิดบังพี่อยู่แน่ๆ พิมพ์บอกพี่ได้ไหมจ๊ะ
ทุกอย่างมันจบสิ้นไปแล้ว พี่การอย่าไปพูดถึงมันเลยค่ะ
พี่ไม่เชื่อหรอกว่าพิมพ์จะลืมเขาได้ พิมพ์อย่าคิดนะ ว่าพี่จะไม่รู้เรื่อง เพียงแต่พี่ไม่อยากจะพูดเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ พิมพ์ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าทำไมพิมพ์ถึงลืมเขาไม่ได้
แล้วพี่ล่ะจ๊ะ พิมพ์ลืมทุกสิ่งทุกอย่างระหว่างเราแล้วเหรอ
พิมพ์ไม่รู้จะพูดให้พี่การเข้าใจพิมพ์ได้ยังไง เรื่องทั้งหมด มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจนพิมพ์คิดไม่ถึง
พิมพ์ควรจะตัดสินใจดูให้ดี พี่น่ะเชื่อในตัวพิมพ์ และไม่คิดว่าพิมพ์จะทำในสิ่งที่ผิด
พิมพ์รักเขาค่ะ แล้วพิมพ์ก็เป็นของเขาแล้ว
พี่ พี่ไม่คิดเลยว่าพิมจะทำตัวเช่นนี้ คนอย่างพิมน่าจะมีสติพอที่จะไม่คิดทำในสิ่งที่ผิดผิด พิมพ์บอกเหตุผลพี่หน่อยสิว่าทำไม
พี่การคะ พี่การต้องเข้าใจนะคะว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง ย่อมเปลี่ยนแปลง และตกลงว่าจะต้องแต่งงานกัน แต่ตอนนี้ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว พิมพ์พิมพ์รักเขาค่ะ
ขอให้พิมพ์นึกถึงความสัมพันธ์ระหว่างเราบ้างสิจ๊ะ
พี่การอย่าลืมนะคะ ว่าเราไม่เคยมีอะไรกันมาก่อน และตอนนี้ พิมพ์คิดว่า พิมพ์ไม่เหมาะสมที่จะแต่งงานกับพี่การเลย
พิมพ์ พี่รักพิมพ์มาก มากเสียจนพี่ไม่อาจที่จะสูญเสียพิมพ์ไปได้เลย พิมพ์พี่ พี่ไม่สนใจหรอกว่าพิมพ์จะเป็นยังไง พิมพ์แต่งงานกับพี่เถอะนะ นะจ๊ะ
เร็วๆนะลูก
ค่ะคุณพ่อแป๊บเดียว พลอยเกลียดนะพิมพ์แล้ว
แป๊บเดียวของลูกทำให้พ่อเดือดร้อนอีกแล้วอ่ะ
ไปค่ะ
พลอย
คิดถึงแม่ใช่ไหม ไม่ต้องคิดถึงเขาหรอกนะ แม่เขาไม่กลับมาหาเราอีกแล้วล่ะ แม่พูดแค่นี้ก็ต้องร้องไห้ด้วย โอ้ยอย่าร้องไห้ อยู่กับพ่อดีกว่า
พลอย น้าพิมพ์เอาแม่ฮิปโปมาให้พลอยนะจ๊ะ น้าคิดว่าแม่ฮิปโปคงคิดถึงลูกมันแน่ๆเลย พลอยไม่อยากได้แม่ฮิปโปแล้วเหรอจ๊ะ หืม
พ่อคะขอพลอยไปเอาแม่ฮิปโปได้ไหมคะ
พลอยอยากได้จริงๆเหรอลูก
ค่ะ
อาจ้ะ
พิมพ์ พิมพ์รู้ตัวหรือเปล่าว่ากำลังทำอะไรลงไปอ่ะ พิมพ์เห็นแก่พี่และนึกถึงคุณพ่อบ้างสิ พิมพ์ก็น่าจะรู้นะจ๊ะ ว่าพี่รักพิมพ์มากแค่ไหน อย่าทำให้พี่ต้องผิดหวังในตัวพิมพ์เลยนะจ๊ะ
นัท บอกกับพิมพ์หน่อยสิ ว่านัทยังรักและต้องการในตัวพิมพ์อยู่ บอกหน่อยสิคะนัท
คุณกลับไปกับเขาเถอะ
ฮะ
ตอนนี้ชอบบอกให้น้องพิมพ์กลับไปทุกทีเลย
พลอย เก็บเอาไว้เถอะ น้าให้ รักษามันให้ดีๆนะ
ใครก็ไม่เอาแล้วค่ะนะพิม คุณแม่ คุณแม่
พลอย ต้องเป็นเด็กดีของคุณพ่อนะ
พิมพ์ พี่คงได้แต่เพียงตัวพิมพ์เท่านั้นใช่ไหม
พลอย มานี่สิ น้าพิมพ์จะ มาอยู่กับพลอยแล้วนะจ๊ะ
จริงๆนะคะน้าพิม
จริงใจ ต่อกันและกันไว้ เมื่อทางอันแสนไกลที่มีสองเราคนอยู่ ก้าวเดินคู่กัน สู่วัน อันสวยงาม